นิทานเรื่องสุนัขจิ้ง
จ
กับนกกระ
ชะ
หมาจิ้งจอกกับนกกระ
ชะ
เป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งหมาจิ้ง
จ
นึกสนุกอยากแกล้งนกกระ
ชะ
จึงชวนนกกระ
ชะ
มากินอาหารที่บ้าน เห็นไหม กินอาหารที่บ้านแล้ว แม่เปิดหน้าใหม่ก่อนนะคะ
จ
เออหมาจิ้ง
ด
นำซุปใส่จานมาให้นกกระ
ชะ
นกกระ
ชะ
ไม่สามารถกินซุปจากจานได้ ส่วนหมาจิ้ง ส่วนหมาจิ้ง
ด
กินซุปจากจานได้อย่างอร็ดอร่อย
จบ